รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย นนทิปอัพทูมายจากทิปพยาประกันภยัยทิปอัพทูมายโทรหนึ่งเจ็ดสามหกยาสีฟันสมุนไพรดอกเบอรคูคิดค้นจากต้นตำรับสมุนไพรธรรมชาติที่เป็นเอกลักษณ์พิเศษเฉพาะคุณค่าดีๆที่เราอยากส่งต่ปอปอปอปปปมมมมม สวัสดีท่านทั้งหลายข้าคือเจ้าสัวอาเฮียอติจามยุทธเข้มข้าเป็นคนจีนที่หล่อที่สุดในจังหวัดกระบี่และวันนี้ข้าได้ปาล็อตใหญ่โอเพราะว่าปาล์มเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของจังหวัดกระบี่วันนี้ข้าจะต้องรวยอย่างแน่นอน ปาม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 ข้าจะรู้อย่างแน่แท้เพราะว่าข้าได้ปามมาเยอะแยะเลยหยุดนี่คือการปนซองปามมาเดี๋ยวนี้เฮ้ยเองเป็นใครวะข้าจนทำอลไรผู้จักว่าเฮ้ยเขาไม่ให้เอามาเดี๋ยวนี้เสี้ดีหรือสี้ด้วยน้ำตาเฮ้ยถ้าเกิดอย่างนั้นต้องข้ามสบข้าไปก่อนละวาย เป็นอะไรมาข้าโดนไอ้จรหำแหลมันทำลายแล้วมันก็เอาปลาของข้าไปหมดเลยเต้นยังอยู่ไม่ใช่เหรอมันอยู่แต่ต้นมันก็ไม่มีประโยชน์ปลาเนี่ยมีมูลค่าตั้งแต่รากลําต้นลูกกา้านใบของมันแล้วก็สุดท้ายก็คือทางตอนนี้ ตอนนี้ทางปาล์มมีมูลค่าสูงนะผมจะบอกให้นะรากเอาจากสารได้ต้นก็พาแปรรูปเป็นกล่องฟูมที่ใส่อาหารได้ใบก็ไปอาหารแพะได้แล้วก็ก้านทำไม้กวาดและต้นนี้ที่มาสารที่ถกเคือทางของมันทางปาล์มใช่เนี่ยเราทำที่ตัวเนี้ยจากสารเนี<ฮ>่ยมันเป็นชลอมแล้วก็เราทําได้เยอะมากกว่านี้โอ้โหแสดงว่าปาล์มเนี่ยสามารถสร้างอะไรได,ได้ได้ทั้งต้นเลยใช่ไหมท่านถูกต้อง จะกลับมารวยเหมือนเดิมได้หรือเปล่าท่านชัดเจนเลยยศขอไหวหวานท่านช่วยเป็นอาจารย์สอนข้าทำงานจากปาด้วยเถิดได้เลยครับได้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 ไดดยวไปดูโอเคครับไป เอาไปทำไงต่ออาจารย์เอาไปต้มเพื่อเอาแป้งแป้งออกออกจากใน<ะ>เนื้อของมัน,นเพราะว่าทุกอย่างมันจะเป็นแป้งใล้ๆไม้ไผ่ในไหมม,ม,มันมีแป้งเนี่ยนาทีก็ออกมาเป็นแบบนี้ครับอาจารย์เพราะตอนนี้ความฝาดของในในเนื้อของปลาเนี่ยจะออกไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นการที่เชื้อราตัวมอด ตอนนี้จบโอ้โหท่านให้วิชาข้าขนาดนี้ข้าขอคารวะท่านปรามาจารย์กราบลา <c oughs> เห็นไหมล่ะว่าต้นปาล์มไม่ได้มีดีแค่ผลสามารถใช้ได้ทั้งต้น แล้วชาวบ้านก็มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นเฮงเฮรวยๆวะมีไรเทียมทานเฮ้ยมันยังไม่ตายเฮ้ยอะไรวะอะไรวะไรวะข้าไม่กลัวพวกเอ็งหรอกเฮ้ยข้าไม่กลัวหรอกไฮ้ข้าไม่กลัวอหรอก